สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งพริก 100 เม็ดเด้อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยพริก 100 เม็ดเด้อจ้า จักสิตำแหลกบ่แหลก ใส่ไปหมดเลยลูก หลานเป็นคนตำให้เด้อจ้า มื้อนี้ตำยากยาก มะเขือเทศจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปจ้า เบิ่งบักพริกก็จ้ะพี่น้อง 100 เม็ดอีหลีเด้นี่จ้า กินได้บ่น้อบัดนี้เนาะ มะนาวลูก บีบมะนาวลงไปเลย บักนาวจ้ะพี่น้อง
ที่จริงเสื้อน้องเสือเสื้อ
แล้วก็น้ำปลาจ้า
ใส่หัวหอย ใส่
น้ำปลาไปเลยสัก 2 ช้อน โอเค ปลาร้า 5 ช้อนนะลูก หก ใส่อีกอันหนึ่ง ช้อนน้อยเกิน เทลงไปอีก เอาอีกช้อนหนึ่ง โอเค ชูรส 1 ช้อนเต็มๆ จ้า ผงนัวจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย นั่นล่ะ ใส่ลงไปอีกนิดนึง ปะ ปะ น้ำตาลช้อนหนึ่ง น้ำตาลจ้ะพี่น้อง ช้อนหนึ่งไป ใส่อีก ตำแบบอีสานบ้านเฮาเด้อจ้ะ โอเค ตำบักหุ่งแล้วจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยขนมเส้นจ้ะ จัก 3-4 ติ้ว 3-4 ติ้วลงไป อุ้ย แดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้อง แดงจึ่งขึ่งอยู่จ้ะ อ่ะ ขนมเส้นลงไปเลยลูก ตำแบบว่าบ้านๆ เลยจ้ะพี่น้อง ตำทั้งอันมะโต๊ะม้าหินอ่อนนี่แหละจ้ะ ฝนมันตกแหมพี่น้อง จื้นๆ ตกเบิดมื้อเลยจ้ะมื้อนี้ ใส่ลงไปอีกลูก โอเค พอแล้วก็ซั่วไปเลย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง พริก 100 เม็ดเด้อจ้า อุ้ย อันนี้อืดหมดแล้ว กราบสวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้แอปเปิลชาแนลสิพาพี่พาน้องมากินตำซั่วเด้อจ้า พริก 100 เม็ดเด้อจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ผักเฮาก็สิมีอันผักขา ผักกระเฉดจ้า แล้วก็บักงูเงียวจ้า แล้วก็สิมีแคบหมูเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆ นัวๆ คำใหญ่ๆ ไปนำกันเลยจ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ตาแซ่บบ่พี่น้อง ต้องกินจั่งซี้พี่น้อง มันอืดแล้วจ้า มันก็สิอืดนิดนึงเด้อจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยจ้ะ ฮ้อน บ่เผ็ดเนาะ ก็บ่เผ็ดปานใดเด้อพี่น้อง ผักขาจ้ะพี่น้อง ผักขาก็มีหนามหลายๆ พี่น้อง เผ็ด ถ้าบ่ใส่จาน มันสิเหี่ยใส่ขาแหมพี่น้อง แคบหมูแก้เผ็ดจ้ะ FC เพิ่นขอมาแล้วจ้ะนี่มีคนหนึ่งนี่แหละมั้งคอมเมนต์มาจ้ะ ว่าให้ แอปเปิล ชาแนล นี่ กินอันตำบักหุ่งพริก100 เม็ดให้เบิ่งแหน่พะนะจ้ะ แอปเปิลก็ได้จัดให้แล้วตามคำขอเลยจ้ะ ฝนตกว่าท่าน ตกเบิดมือเบิดเว้นไหมพี่น้องตกคักตกแน่แต่ว่าตกบ่แห้งดอกจ้ะตกลิ้น อากาศดีดี นอนแสบนอนนัวจ้ะพี่น้อง ผักกระเฉดจ้ะพี่น้อง ตำซั่วขึ้นอืด มันอืดจ้ะ
ขอกินน้ำได้บ่
ได้จ้าหวานบ่ไหวจ้ะพี่น้องกินน้ำก่อนพะนะ พริก100 เม็ดลองเบิ่งซั่นแหล้วจ้า นั่งเผ็ดจ้ะพี่น้อง ผักขางามๆเก็บอยู่อันข้างบ้านจ้ะเบิ่งหน้ามัน มันสิปักกันเนี่ยปาก เอา ลืมซอส ก็บ่เผ็ดปานใดเด้อล่ะหนูเผ็ดอยู่บ่ ก็เผ็ดอยู่นะแต่ว่า มันก็ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บอะพี่น้อง
เผ็ดมาก
แคบหมูแข็งๆ โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปของ แอปเปิล ชาแนล นะคะ สวัสดีจ้า